สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นซีรีส์คลายเครียดนะครับ เกม Valheim เล่นกับเจ้าอ๋องนะใครที่กินข้าวอยู่หรือว่ากำลังเครียดๆเนี่ยก็ดูได้นะครับ มันเน้นสนุกๆนะ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ ถึง 1,000 sub ไวๆนะฮึบฮึบฮึบขอบคุณครับ หมูกับกวางนะ ออกล่า เจอกวางละ
ตีหมูอยู่ เจอเน็ก
กวางนี่แม่งเข้าใกล้ไม่ได้เลย
ห่างเน็ก
มันวิ่งเปรี้ยวเลย กวางบ้านเราก็เยอะ สปอนเยอะ ออกล่า
ตัวเปียกมันทำให้อะไรนะ
เดินช้าปะ stamina ลด หรือว่าติดไฟช็อต อีกนิด
เสียงแม่งยังเข้มเลยเกมนี้นั่นอ่ะเข้มทุกคนเลย
เสียงมันก้องอะเสียงมันก้องก้องเวลาใช้ skill
เออ ป่ะ
อะ
ไอ้ชุดโทละ
เออ ชุด stealth อะ
มันจะเท่าไหร่กันเชียว
ใช่ป่าวะชุดมัน stealth ป่าวะ
มีกล่องเปล่า ซูม
ซื้อ อุ้ย
เอ้า <laughs> เดินไปแจ๊ะเลยเฮีย
<laughs> เฮ้ยมันถึกเฉยเลยอะ
มันต้องเอาอะไรทุบอ่ะต้องเป็นค้อนอ่ะ
อ๋อกระบองอะ เฮ้ยกระจอก
<laughs> ก็ถูกเลยนะก็เก้าอันนะที่กูอันหนึ่ง
เก้า เก้าอันนึกว่าแบบเฮ้ยเฮียที่กูเก้าอัน เตรียมกลับบ้านเลย
ที่กูอันเดียว ลังอะไรอ๋อไม่ใช่ไม้
ไม่มีรังผึ้งด้วยนี่หว่าโอ้ย
อันนี้ป่ามืดป่าดำ
ปลาดำ เฮ้ยหัวแตก
เอ้ยดาวเดียว
เฮ้ย เปลี่ยนอาวุธ เยอะเยอะแล้ววะ
แพ้ขวานแพ้ขวานพวกเนี้ย
เออโอ้เฮ้ย หาขวานไม่เจอขวานฟิต
อุ้ยตีแรง
โอ้ยวัวหลอกวัวหลอก
ไอ้หนีเร็ว
ว้า
เหี้ยมันติดดาวมันติดดาว
โอ้ กูติดพิษ โอ้ยปลาหินเลย เก่งปลาหินเก่งปลาหิน เฮ้ยนี่แค่
เหี้ยหมู
กวางยิงให้โดน เอาว่า
ยิงกวางยิงไอ้ตัวนั้น ยิงตีถอยตีถอยเหี้ยกลยุทธ์กลยุทธ์
หมดกลยุทธ์
กลยุทธ์ล่าถอยมันปาหินได้
อุ้ย
มันหิวมันหิวมันหิวเพื่อนมันหิวเพื่อนมัน
เฮ้ย เฮ้ย
เร็วลงน้ำไอ้พวกนี้แพ้น้ำลงน้ำเร็ว
หมู หมูไล่กัดกู เฮ้
เหี้ยชิบหาย
ย เฮ้
มันเสกเพื่อนมาด้วย
ย แล้วมันวิ่งไล่สุดขอบโลกเลย
เอออย่าไปบ้านอ่ย่าพาไปบ้านลงน้ำหนีลงน้ำ
เฮียนี หอคอย hunter ของ
โอเคเตอร์แล้ว
เฮ้ยกูจุก
ขึ้นยังไงวะเหี้ยขึ้นไป
โด เฮ้ยต้องสู้ถึงจะชนะ
ตีหลังไอ้
เดี๋ยวเก็บมันทีละตัว เชี่ยหมูเนี่ยเสร็จกูไปแล้วหนึ่ง
ตีไม่เข้าเลยวะ
ไอ้กูตีลูกเด็กกูตีลูกเด็กอยู่
เชี่ย
เอาวะ
หรือว่าต้องการโล่วะ
เออ เฮ้ยมาวะมาวะ
เอ๊ะทักษะการป้องกันดีขึ้นแพรรี่ได้ไหมวะเกมเนี้ย
แพรรี่ได้นี่ใช่ปะให้ตรงจังหวะ
ดวงตาของแกนดรอฟ ได้ดวงตาแกนดอฟ
โอ้ มันลำ
มันฮิวมันฮิว ถ่ายติดคลิ
ที่ไม่มีพวกก็เท่านั้นแหละอ้วกเบอร์รี่ไอ้สัสจำชื่อ อ้วกเบอร์รี่วะกินแล้ว
เอ็กมันไม่เล่นเกมหมูว่ะ
เออชวนเอกมาเล่นดิ
เออเกมแบบเก่าๆเงี้ยมีใครยังเล่นมั้งเนี่ยเกมเนี้ยชวนมาเล่นเกมเนี้ย
เอก ไอ้แก๊ปชวนเล่นชวนไอ้แก๊ปเล่นดิ
ไม่ ไม่มีเฟซมัน
<laughs> ไอ้เหี้ย ไปโรงเรียนเดียวกันแท้ๆ
<laughs> เออไม่มีเฟซเฮ้ยว่าไงนักรบ
เอาว่า
มันเรียกกูนักรบแล้วฝากคุยด้วยหน่อย
เดดเค
แต่พูดเป็นภาษาอังกฤษเฉยเลยเหี้ย
เออยังงงว่ะ ของกูมีปัญหานิดหน่อย
เฮ้ย กูได้ยินเสียงอะไรใหญ่ๆอ่ะ
กูมีปัญหานิดหน่อยมันถือมา
แต่นี่ไม่งถือไม้ด้วยว่ะเหี้ย นี่ยิงหัวนมเลย
ยิงเจียวยิงเจียวยิง เอ้ย เฮ้ยพนักงานตัดไม้
มาที่โล่ง
พนักงานตัดไม้
เราต้องพามาที่โล่ง งั้นเราจะยิงมันไม่ได้อ่ะ
จู จูไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโป๊ะ
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
กูรออยู่กูรออยู่มันไม่มามันเดินวนมันเดินวน
มันเดินขึ้นเขาอ่ะ ขึ้นกลับมาเริ่มกินอีก
เรา เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ <laughs> กิน มันมาแล้ว
มันมากับเพื่อนมัน
เฮ้ย
จัดการเพื่อนมันเอง
ไอตัวเด็กๆเนี่ยแม่งหนึ่งหนึ่งอากากเลย แล้วเจอจังหวะชุลมุนแล้วแม่งยังป่วนเลย
จังหวะนี้ไงเหี้ย จังหวะแบบ
<laughs> จังหวะชุลมุน จังหวะอะไรเอ่ย
ยังพูดไม่ทันจบเลยแม่ง โอ้โห้
โอ ย โอ้ยเฮ้ย
กินสามเนื้อเลยคือเนื้อเน็กเนื้อกวางเนื้อหมู
เฮ้ยสองเนื้อแบบต้องเลือดเต็มมาถึงเหลือ10ชีดเมื่อก่อนเราหลบกันชิวเลยนะ ตัวเนี้ยตัวกระจอกเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยช่วยด้วย
อ๋อไม่ลดระดับ skill เขาบอก
เฮ้ยเกะกลับไปแล้ว
กลับไปแต่กูไม่เอากะโหลกกูคืนก่อนเหี้ยตีตัวเด็กอยู่แม่งมาจากไหนไม่รู้แม่งป่าแม่ง มาอีกทีกูกดกระโดดแล้วกูฟิวแล้ว แม่งโฮมรันใส่กูไอ้เหี้ย ปึ้งโฮมรันไอ้เหี้ย
จะมาปริศนา
เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงมันอยู่ตรงนี้
นี่อยู่ตรงทะเลตรงทะเล
เอ้ยเหี้ยตกใจ
มันยืนเยี่ยวอยู่ <laughs> ที่ลูกเด็กเดี๋ยว มึงเจอจังหวะปริศนาฟ้าแลบ เต็มนม
เฮ้ยเหี้ยกูมีเรือก่อนมึงไม่รอดแน่
เออเฮียโคตรโกงเออ
เหี้ย กู200 damage ก็โหดเกิน
มันเก่งกว่าบอสกวางเลยกูว่า <laughs>
โอ้ยเกือบโดนไอ้เหี้ย ไม้มันยาวอ่ะ
เออแล้วมันเดินจุกซ้ายขวาด้วยนะเฮีย เหมือนล่ออ่ะ หลบได้
เหี้ย ไม่ได้เร็วโดนริง เอ้ยเอวเอวริวเอวริว
เอาวะเอาวะ เอาวะ
นี่ประมาทประมาท
เอาวะไอ้น้อง
เอ้ยมันประมาทเว้ย
ตีโดดีอย่ากลัว
เอ้ยธนูกูพังแล้วไอ้เหี้ย
สัญชาตญาณไวกิ้งกูกลับมาแล้ว
เดี๋ยวกูมา
ไม่
ธนูกูพัง
เฮ้ย มันไม่ใช่เวลามันซ่อมธนู เฮียแล้ว
รอไปก่อน ยื้อไปก่อน ตาย
ยัง ใช้มันตัดไม้แข็งอยู่ อุ้ย
สวัสดี ไอ้คนประมาท
นัดเดียวตัวเด้งเลยอะ ไม่มี เลือดเต็มเลยนะเมื่อกี้ไม่มีข้อแก้ตัว
เนี่ยเอาในเนี่ย
ดีแล้วตายแม่งไม่ของตกแบบแอสการ์เฮีย
อะไร อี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 
อี อยู่นั่นอะหุ้ย มันดักศพกู เฮียมันแค้นมากอะแค่ผู้เล่นใหม่แท้ๆว่าหลบกระบองของฉัน
เสียงสเปซบาร์
เลยเสียง spacebar ก็หยุดลงไหม แล้วเสียง spacebar ก็หยุดลงอ่ะ <laughs> เสียง
โอ้ย
spacebar แม่งเมื่อกี้กดเก็บของแล้วมันแบบมันให้เลือกของอ่ะกูนึกว่ากดปุ๊บมันเข้าตัวเลยไง
ว้ายเฮียหมูขวิดกูกูนึกว่าโดนตี
<laughs> อะไรเออ
ว้า เหลือ15เฮียหมูเฮียเลิกขวิดกู
ล่อมันไปแต่ของกู กูจะกลับมาช่วยเอามันออกไป
กูเอาออกไปละ
สวยสวยสวย
เฮ้ยมันฮิวยักษ์เหรอ
บ้า
ฟาดมา โอ้ไม่มี damage ใส่พวกมันวะโอ้เฮียหมูเฮียกูเหลือ19
แทงอยู่กูแทงอยู่ มาแล้วฮีโร่มาแล้ว เกี่ยวหวานต่อ
เลือดมันเต็มมั้นะมันเลือดมันขึ้นปะ
เออเรื่องมันขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยมันฮิว
ต้องเอาไอ้พวก ฮิวออกอ่ะ มันไปละ
เนี่ยไอ้ตัววิสาด
ไอ้หัวตะเกียนนะ
เออ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยกูเหี่ยว เฮ้ยแล้วกูก็หมด เรียบร้อยสัส กูโดนคำสาปอ่ะมันทำให้กูเหนื่อยเว้ยแล้วโทรก็วิ่งมาแบบเฮ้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  เจ๊
มันไม่ใช่แค่มึงเว้ยมันมีเพื่อนมึง เหี้ย
นี่มัน Elden Ring
เหี้ยนั่ง
เฮ้ยนอนก่อนไหมนอนให้มันเช้าอ่ะ
เออเหี้ย
นอนเลยอย่าน่ากลัว คืนที่ฝันร้ายแน่ไม่เคยอ่านเลย
ไอ้ตุ่มกระเด้งเลย แล้วกูเดือนหนึ่งกูเห็นเลยตอนนั้นตาแล้วกูก็ติดวิตาย
แล้วเมื่อกี้โดนแม่งใส่คำสาปหาอะไรไม่รู้อะตัวแบบตัวเหี่ยวอะ ตัวแบบเฮ้ยแล้วเฮียนั่นเดินมาอย่างเท่อะเสร็จชั้นละ เจ๊
โฮมรันนี่
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ตัวกู ตัวกูบินเลย
มันเฝ้าศพมันโกรธ ศพใครย่องย่องไปดิ
เหี้ย
กดชิปย่องไป
ยิงหัวนมเหี้ย stamina กูไม่ลด Elden Ring ไอ้สัสเล่นเอสเอ้ยกูวิ่งไม่มีจำกัดเลยว่ะ
เฮ้ย
วิ่งไม่ลดเลยอะ
ไม่ได้บัฟเหรอ
เออไม่ลดเลยอ่ะเพราะไม่ใส่ชุดมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยตัวกูเหี่ยวอ๋อมันหนัก
คำ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูโดนคำสาปวิ่งอ่ะ curse run curse run อะไร
30 16ไอ้น้อง เดี๋ยวตัวเด็ก ว้าย ว่าแล้วทำไมตัวเหี่ยวดูดิเสื้อกูพังไปแล้วอะ <laughs>
เหี้ยกูยิงไม่โดน อ้อ
เฮ้ย ในตัวละ5หนังเองวะ หนังหนึ่งได้กี่ชุดวะเนี่ย ได้หนึ่ง
หนังนึงยัง ห้าหนังได้ชุดหนึ่งมั้ง
5หนังได้1ผ้าคลุม